นี่คือเฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์รัสติกที่ไม่เหมือนใคร เพราะไฉไลด้วยดีไซน์ และที่สำคัญ product ทุกชิ้นยังมีชายวัย เจ็ดสิบสาม ปีเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เรากำลังพูดถึง BoonsHobby แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ไม้สุด niche ของบูนสมบูรณ์วิวัฒนานุกูล ชายวัยเกษียณที่เปลี่ยนงานอดิเรกมาเป็นงานที่รัก ความเจ๋งของ product ของ BoonsHobby ไม่ได้มีแค่ความไม่ซ้ำใคร แต่เบื้องหลังงานดีไซน์ทุกชิ้นนั้นมาจากความตั้งใจของลุงบูนทั้งหมด product ของ BoonsHobby นั้นจะเน้นใช้วัสดุที่เป็นไม้เป็นหลัก เหตุผลที่ใช้ไม้อย่างเดียว ลุงบูนบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้เห็นคุณค่าของไม้ เพราะกว่าไม้ชิ้นหนึ่งจะออกมาเป็นลักษณะแบบที่ได้เห็น จะต้องเติบโตมาเป็นร้อยๆปี ลุงบูนก็เลยอยากให้คนเห็นมูลค่าของมัน ใครที่ชื่นชอบสินค้า character ชัด สไตล์แตกต่าง ตามไปสอยเฟอร์นิเจอร์ไม้จาก BoonsHobby ได้ที่ Wood Wood Store เจริญกรุง สามสิบ และมานาชูใจคาเฟ่ลาดพร้าววังหินซอย สาม หรือจะติดต่อสอบถามที่เพจ BoonsHobby ก็ได้เช่นกันนะ